ไม่ได้รักแกจะไม่ต้องการแกมาอยู่กับพ่อไหปล่อยแม่เข้าไปเถอะปล่อยแม่งจะจัดายเฮ้ยใครมาลูกอยู่เล็กกันดิไอ้หัวมาลูกนี่แม่อยู่นี่มาหาแม่เล้วเรียกกับแม่แม่กับบ้านแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าแม่ไม่กลับยังไงแม่ก็ไม่กลับใครให้มาตามพ่อพ่อชื่ออะไรพ่อชีงไงแล้วแม่ชื่ออะไรไม่เล็อ่ะไม่บอกพ่อได้บอกว่าอะไรแม่ไม่ไม่ไแม่กลับนี่ไอ้หนูแม่เขาฟังไอกว่าแม่ไม่กลับเลยพุ่พ่อ พ่อแม่ไม่กลับแม่เบรกกลับวันนี้ยังไงแม่ก็ไม่กลับอย่ามาตามนะรู้หรือเปล่าว่าแม่ไม่กลับงงงงงจะาวไปเอามเดี๋ยย่าอย่าไปไปบอกพ่อเลยเอามานั่งกินเองกุ้งมากุ้งมาเนี่ยเอาไปพนันเลยไปแม่เล็กอยู่ไหนแม่อยู่ครับแล้วก็ว่าไงบ้างพ่อกับแม่ไม่เล็กบรกลับไเฉพ่อไม่กลับพ่อแมกจ้าพ่อวบบไปร้องแบบไปร้อง พ่อมาล้อว่าเนี่ยแกก็แกล้งผมไปบอกแม่บอกว่าพ่อสั่งให้กลับบ้านได้แล้วก็ครับอย่ากัดเอาเอาอย่าจัการให้แกกัดดีมากลูกเ่ยอย่าวมยอย่าไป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 เดี๋ยวนี้เนาเดี๋ยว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 ไอ้นึ่งก็เข้าใจว่าจัดการให้คือไปหาแม่แล้วพาแม่กลับที่ไหนได้จะมาล่อหัวโง่ไปนุชไปนุชลีลาพ่อนะครับพ่อไปพาแม่กลับครับอย่าไปมีเรื่องกับใคร อารลูก <c oughs> พ่อไปบอกแม่เล็กกลับบ้านเถอะครับมีอะไรออสเดี๋ยจะบอกเลับบ้านพ่อกับบ้าน, <c oughs> นเัเมืองครับออรู้ไหมว่าแม่ลำบากแค่ไหนแม่อยากมีรถเอาไว้ขับพาลูกไปโรงเรียนแต่แม่ไม่มีแม่ต้องเดินแม่ต้องนั่งรถแม์ไม่ตูกออสร้ไหมาแม่กไห่อยารอแม่ไ่มแม่ตองมองัอ่รแม่ไอไม่แบอกพ่อยามีเวับแม่แม่จะมีผัวใหม่ พ่ออยู่กับพ่อได้ไหมไม่ได้ถ้าไม่มีแม่ทุกคนครับมุกยังจบที่ผมอยู่เลยเยียรเยียใจเย็นๆแล้านักครับมันอาจจะพิกอ่ะอาจจะพิกบททำอะไรเขาไม่ได้แป๊บนึงเ่ยออดฟังแม่นะฉันไม่ได้รักแกฉันไม่ต้องการแกไปอยู่กับพ่อไหมออดแม่ว่าไงลูกมันจะเล่นเอาตุ๊กตาทอมหรือไงวะเนี่ย ก็ไม่อยากพ่อแม่แล้วปล่อยแม่เข้าไปเถอะปล่อยแม่เจะตายหรูอว่าอะไรลูกหนูอรักกอดผมอ้อยยออ้อยยออยากพ่ออ้อยยออยากกลับบ้านนะแม่เขาไหวยังไงบ้่งลูกอย่างแม่ก็แม่ไม่รักผมแล้วแม่ไม่รักแม่ไม่รักอ้อยแล้วใช่เฮ้ยยังไงยังไงแม่ไม่รักออดแม่ไม่รักพ่อแม่จะไม่มีผัวใหม่ไปเลยอยู่กันสองคนไป เอาทิ้งลูกเลยเฮ้ยทิ้งลูกเลยเหรอเฮ้ยมันเลิกกับผัวมาแล้วเว้ยต่างไปซ้มเดมันเลิกกับผัวมาแล้วอยู่เวรเ้ยไปดูแม่สิลูกไม่ไปจ้องพ่อไม่จ้องพ่อเป็นห่วงแม่ตายแม่เนี้ยเดี๋ยเนี้ยให้กูไปกันก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออาทั้ไมไม่ได้ไม่เกียร์ไม่ได้แล้วมันให้กูคาอยู่ในถังนีเหรอไม่ได้ไม่ได้แล้วมันไปกันแล้วสามคนได้ อยู่อยู่ด้วยกันอยู่อยู่โอเคโอเคนะดังเลยแล้วพ่อพ่อต้องไปไหนกลับบ้านเลยพ่อกลับบ้านใช่เธอเครียดหรอเธอเครียดไหมไม่เครียดอลยโมโหหรือเปล่านี่เธอไปหานี่เจ้าของร้านเนี่ยเร้านเขาจะทำให้เธอหายเครียดได้ช่วยช่วยทำให้เขาหายเครียดพี่ไม่อยรู้ว่าเครียดอยู่อ่ะ แต่ก็ไม่แสดงออกใช่ไหมล่ะใช่เนี่ยชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันมีทั้งความเครียดมองหน้าเจี๊ยบที่ออสเห็นไหมครับเรามีกันและกันนะรู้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 ใช่ไหมว่าเจี๊ยบทำอะไรอยู่รู้ยัยยัยยัยได้เสียบเอออย่างไรก็ได้คือเราอย่างไรก็ได้ช่วยดมเดี๋ยวจังจุ้นจังเลยเราเราไปที่เราดีกว่านไหมโลกข้างหน้ามีแต่ความสุขนะเจ้าออสตามข้ามา ออตามเข้ามาเลยนีไ่ไม่สำลักเลยเหรอครับเฮ้ย่อนใช่ไหมนะเต้ครับ,รบมีความสุขหรือยังดูใจครับมีความสุขใช่ไหมครับผม <พอ S 1> นี่แหละคือโลกของเราออตร <laughs> มามมันเลยทำไมชีวิตเรามีแต่ความสุขล้อ <laughs> อยู่กับใครอยู่เพืเจ็มีความสุขครับใช่ไหมออกไปเราจะมีความสุขกันเพราะเรามีกันแล่นครั้งหนึ่ง SAT SAT s เอ E อีขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดี SAT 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 E N S E เออีถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีัั SAT SAT s a เอ N อีใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีั SAT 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 E N S E ก็พวกเรานั้นทำายการทีวิยเซนทีวียะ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 